สวัสดีครับ เที่ยวด้วยกัน Thailand วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่บ้านแม่หญิงสุภากาญจน์ พามาชมลานกลางเต็นท์ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ทางเข้าก็สวยแล้วนะ
ข้างข้างซ้ายเป็นป่ายาง
เป็นป่ายูคาลิปตัสเนี่ย
ข้างซ้ายป่ายางข้างขวา
คุณมาถึง
อ๋อ
ยูคาลิปตัส
แล้ว
ด้านซ้ายเป็นป่ายางครับ แต่ว่าด้านขวาเป็น
ยูคาลิปตัส
ต้นยูคาลิปตัสครับ ถนนตีเส้นได้สวยงาม ตัดกับ ต้นยูคาลิปตัสกับต้นต้นยางครับ ทำให้ดูรู้สึกว่าเหมือน เหมือนต้นไม้เรียงเป็นระเบียบทำให้มีมิติ ลานกลางเต็นท์บ้านแม่หญิง วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร บ้านคลองยาว คลองยาง ครับเข้ามาเลยครับ บรรยากาศสวยงามครับ
ถามพี่เขาด้วย ไม่ถามเลยอะโอ้โห มันเจ๋งมาก มันที่นี่น้ำแบบเยอะนะ
ตกในช่วงนั้น
อืม อะไรมีรถสีชมพูน่ารักน่ารักของใครอยู่
เราต้อง ดูว่าสามารถแคมป์ที่ไหนได้ครับ
เขาคงต้องไปถามเขาแล้ว
ว่าครั้งแรกที่เรามาเหมือนกันครับที่นี่
ที่จอดรถเนี่ยจอดก่อนแล้วเราก็ไปถามเขา
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแล้วลงไปถามสักครู่ครับ
อ้าว สี่จี เลยตรงเนี้ยค่ะ เสาแสดงว่าเสามันอยู่ตรงนี้เหรอ เอาจอดก่อนค่ะ
ครับเดี๋ยวเรา ขอลงไปถาม ก่อนว่า ติดต่อลานกางเต็นท์ที่ไหนครับเนี่ย เราจะไปแคมป์ตรงไหนดีครับ สวัสดีครับ ขณะนี้เราเดินทางมาถึง ลานกลางเต็นท์บ้านแม่หญิง สุภาการแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปติดต่อลานกลางเต็นท์ครับ เราไปติดต่อ ลานกางเต็นท์กันครับ ติดต่อลานกางเต็นท์ตรงไหนครับ อ่าทางนู้น
เขาเลื่อนประตูให้ทางนู้น
อ๋อ ลื่น
ดูดีๆนะ
ไหนอะ นี่ครับ นี่ก็มี เป็นร้าน ค้าครับ
โซน F อะที่เรามาสามคน
มันมีโซนโซนตรงไหนบ้างครับ
มันจะมีโซน F โซน A มัน
ไหนไหน
แล้วแต่พี่สะดวกอะแต่
อันไหนอันไหนอันไหนโซน A ตรงไหนครับ ตรงโซน A ตรงไหนครับโซน A
โซน A นู่นครับ
โซน A
ครับ
ขับรถไปนู่น
โซน I ไม่ไม่ใช่ครับนี่โซน
ไม่ใช่
A นี่ลงตรงนี้
อ๋อเราตรงนี้
ครับ แล้วก็มีโซน F
F
E นู่นแต่ E มันจะขับรถอ้อมไปนู่นแต่มันจะเงียบหน่อยอะครับ
อ๋อ
คนมันน้อย
โซนไหนคนคนนิยมไปกลางกันครับ
ก็จะเป็น F ด้านหน้า
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับด้านหน้าตรงนี้เลย ก็จะมีคนจองไว้อยู่เพราะ มันธรรมดาแล้วมันเป็นวันหยุดยาวสงกรานต์แล้วก็มา
วันนี้มีคนมาแคมป์ไหมครับ
ต่อเนื่องวันแรงงานอีกมันมันเงียบครับ
เออนี่แหละดีแล้ว
คน คนน้อย คนน้อยมาก
อันนี้คือร้าน F
เนี่ยครับ ด้านหน้าตรงนี้เลยเอาตรงนี้เขาจะเปิดไฟ ตรงนี้มันจะสว่างหน่อย
ตรงนี้สว่าง
ครับ มันจะสว่างหน่อย
แล้ว
เปิดไฟตรงนี้
วันนี้มีคนมากางตรงนี้ไหมครับวันนี้
มีสามคนมั้ย
มีมาอยู่ใช่ไหม คือว่าถ้าผมลงลงไหนก็ได้เลือกตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าเลือกเลือกครับ ไม่รู้เขาจองตรงไหนไว้แต่น่าจะ ไม่รู้เขา ไอ้แหวนเขาจองโซน S S S ช่องไหนแหวน หน้าเรือครับ
เดี๋ยวเราไปดูโซน I กันครับ
ฮะ อ๋อไม่ได้จองล็อกเออ
โอเคครับ
เลือกก่อนก็ได้ถ้าเกิดจะกลางตรงนี้ครับ จะมีโซนไหน
โซน I
โซนไอตรงโต๊ะเลยครับนั่นแหละครับ
เนี่ยใช่ไหมครับ
ครับด้านมันจะติดน้ำหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวติดนะ
หน้าติดเลยครับนี่แหละครับโซนใน
แล้วอีกโซนหนึ่งใช่ไหมครับตรงแหลมๆนั่น
อันนั้นโซน E ขับรถอ้อม
โซน
รถอ้อมไปฝั่งนู้น
เขารถอ้อมไปฝั่งนู้น
ครับมันจะไกลหน่อยมันจะเงียบเลยครับ
โหนั่นจะเงียบ
อ่า แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเพราะมันมีแต่ มันเป็นเขตของเขาหมด
ตรงนี้เขาให้ตกปลาเปล่าครับ
อ๋อไม่ไม่ให้ตกเลย
ไม่ให้ตกใช่ไหม
ครับ
ถามไว้อ่ะ
แต่พูดถึงหน้าให้ตกเนาะ
มันก็น่าตกไงมาแบบว่าตก
ตก ตกไม่ได้ลูกขนาดลูกน้องยังตกไม่ได้เลย
เออไม่มีปลาได้ไงครับ
ให้ หว่านแหได้
โอ้ไม่ให้ตก
ครับหว่านแห
หว่านแหได้อย่างเดียว
โซนนอกๆแต่โซนด้านหน้านี่ห้าม
อ๋อ
ก็คือเขากลัวลูกค้าเลียนแบบอะไรเงี้ยไม่ให้ลูกน้องตก มันจะเป็นพวกเด็กน้อยตีเหยื่อปลอมกันผมก็ช่อนมีแต่
อ๋อ
ไปเก็บไปเก็บ
แต่ว่าลูกค้ามาก็ไม่ให้ตกไม่ให้ตกปลา
ครับ
วันนี้ดีแล้ว
มันจะมีโซนกอไผ่ทางนู้นแหลมทางนู้น
ถ้ากลางก็คงจะกลางนี่แหละมั้ง
อ่า
ไม่ไกลด้วยเอาเขารถของถอยรถลงมาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีเพื่อน ฮะ อ่า
ถอยรถมาตรงนี้เลยได้ใช่ไหม
ได้ครับมาเอาของลงตรงนี้หรือว่า จะจอดตรงนี้ก็ได้แต่ปกติเขาก็ไม่ให้จอดหรอกแต่
มันไม่มีรถมันเงียบก็
ถ้าคนมันเงียบก็เขาก็จะขับมาเอาของลงตรงนี้
โอเคโอเคครับ
ก็จอดด้านหลังพระตาดนี้ก็ได้ครับใช่ตู้สีเหลือง
ไม่ถ้าไม่ ถ้าถ้าไม่มีคนเยอะผมก็ว่าจะกาง tarp เลย กาง tarp ใหญ่ลง
อ๋อได้เอาเลยครับตามสบาย
<laughs> แต่ถ้าเป็นวันที่ว่ามีคนเยอะๆคงจะกางยากอยู่ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเอาตรงนี้ก็ได้
เนี่ยคนคนเงียบเนี่ยตรง ครับ ตรงนั้นเขามาเขาไม่ได้เลือกล็อกไว้ แต่เขาเลือกโซนไว้เฉยๆ
ใช่
แล้วเขามาไม่น่าจะยากหรอกแค่สามคน
โอเคครับ
ครับ
ค่ะโซน A ก็จะเป็นของตัวเอง
อ๋อ โซนโซน A ตอนนี้ก็คือเราที่เรายืนอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าของเราตอนนี้เราอยู่ตรงร้านอาหารค่ะ
ใช่ไหมใช่ ร้านอาหาร
ร้านค้าร้านอาหาร
ร้านกาแฟโซน F เออโซน F
ใช่ค่ะโซน F ด้านหน้านี้คือโซน F
โซน A
โซน A จากเกาะเนี่ยค่ะมองไปก็เห็นเลยค่ะเนี่ย
อ๋อโซน A
ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะใช่เป็นสนามหญ้าค่ะ
ร้านอาหาร
หรือว่าจะเป็นโซน G ก็ด้านนี้ป่าไผ่ค่ะโซนนี้
ตรงนี้ปลอดภัย
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าถ้าเป็นโซน E ก็ห้องน้ำอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อาบน้ำด้านนู้นก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะมาอาบน้ำที่กอไผ่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าลูกค้าอยู่โซน A ลูกค้าก็มาอาบน้ำที่กอไผ่ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำ
อันนี้เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกก็เลย
จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ช่วงนี้อากาศจะหนาวหน่อย
อืม ก็ขึ้นเย็นใช่ไหม
เย็นค่ะอากาศเย็นเหมือนหน้าหนาวเลย
โอ
ตื่น้เช้ามาอากาศดี
ยังไงจอยตรงไหน F นะ
ตรงนี้ก็ได้ใกล้ห้องน้ำ
โอเคโอเคงั้นเอาตรงนี้ก็ได้
ได้
เดี๋ยวเรา
ลูกค้ามาสองท่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สองท่านก็ยังไม่ได้ walk in เข้ามาเนาะ
ครับผม ที่บ้านแม่หญิงก็ มี มีห้องพักด้วยครับ นี่ครับห้องพัก บ้านแม่หญิง ไปเดี๋ยวเราไปถอยรถ มากางกันครับ
เราได้จุดกางเต็นท์แล้วครับ เราได้จุด เอฟ เก้า ครับ เป็นจุดที่ น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วครับ ทีนี้เราจะได้กางทาร์ป ผืนใหญ่ของเราลงด้วยครับ เผื่อคืนนี้ฝนจะตกครับ ข้างหน้าก็จะเป็นวิว ทะเลสาบ มังกรดำครับ
อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำครับที่บ้านแม่หญิง ห้องน้ำชายครับ ห้องอาบน้ำครับ นี่ครับ บรรยากาศห้อง อาบน้ำที่บ้านแม่หญิงครับ ชักโครก ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็อีกห้องครับอันนี้ก็ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีชักโครก ภาพรวมก็ถือว่า ก็ดีครับ มีที่ล้างมือให้สิ่งล้างมือ โถฉี่ครับ ภาพรวมๆ ของห้องน้ำที่บ้านแม่หญิงนะครับ